ขีดขีดขีด สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิงมอเตอร์ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับยานยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและพลังขององค์การออกแบบที่ไม่จำกัดความเป็นไปได้ วันนี้เราจะพามาพบกับอีกหนึ่งยานพาหนะที่หลายคนรอคอยและถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์ของความเร็วและพลังสายฟ้าแห่งปี 2026 นั่นคือ Thai Thunder Falcon ยานพาหนะที่เกิดจากการผสมผสานแนวคิดความคล่องตัวของเหยี่ยว ความดุดันของสายฟ้าและเทคโนโลยีการบินยุคใหม่ที่ไม่มีใครเทียบได้ Thai Thunder Falcon ถูกพัฒนามาเพื่อครอบคลุมทั้งความเร็วแบบเหนือระดับ ความเสถียรในการบิน ความทนทาน และดีไซน์ที่โดดเด่นจนใครเห็นก็ต้องหยุดมอง การออกแบบภายนอกเน้นเส้นสายเฉียบคมสไตล์ Falcon Dynamic ที่ให้ความรู้สึกเหมือนปีกรถถลาลมไปข้างหน้า แม้ในขณะจอดนิ่ง โครงสร้างตัวถังเป็นวัสดุผสมไทเทเนียมคอมโพสิตที่ถูกคิดค้นขึ้นสำหรับการทนแรงกดอากาศสูงและความร้อนจากการเร่งแรงดันเครื่องยนต์ เทคโนโลยีนี้ช่วยให้ Thunder Falcon น้ำหนักเบาแต่ยังคงความแข็งแกร่งได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านหน้าโดดเด่นด้วยดีไซน์ทรงวีเหมือนจะเฉือนสายลมออกจากกันไฟหน้าแบบ Lightning Beam LED สามารถมองเห็นได้ชัดเจนแม้ในพื้นที่ที่มีไอหมอกหรือฝุ่นละอองสูง จุดเด่นของไฟรุ่นนี้คือการตอบสนองแบบทันที มีระบบปรับความเข้มอัตโนมัติตามสภาพแสงและความเร็วของยานพาหนะ ปีกด้านข้างของ Thunder Falcon ได้รับการออกแบบให้รองรับการควบคุมแบบแอโรไดนามิกขั้นสูง สามารถปรับองศาโดยอัตโนมัติตามการเปลี่ยนแปลงของลมและทิศทางการเคลื่อนที่ การเคลื่อนไหวของปีกนั้นเงียบและนุ่มนวลจนแทบไม่รู้สึกถึงแรงเสียดอากาศแม้ในขณะเร่งความเร็วสูงสุด นอกจากนี้ยังเสริมด้วยไฟสายฟ้าสีน้ำเงินแบบ Energy Pulse ที่จะเรืองแสงตามจังหวะการเคลื่อนไหวทำให้ Thunder Falcon ดูเหมือนกำลังพุ่งทะยานพร้อมแรงพลังงานสายฟ้ารอบตัว ด้านหลังมีดีไซน์ล้ำอนาคตพร้อมระบบขับดันแบบ Thunder Jet Twin Engine เครื่องยนต์คู่ที่มีกำลังมหาศาลและตอบสนองทันทีที่สั่งงาน เสียงเครื่องยนต์จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่คล้ายแรงกระแทกของพลังงานสายฟ้า ช่วยสร้างความมั่นใจให้ผู้ขับเมื่อเข้าสู่โหมดเร่งความเร็วพิเศษ ระบบขับดันแบบคู่ยังช่วยให้ยานพาหนะทรงตัวดีขึ้นในขณะขึ้นบิน ลดแรงสั่นและให้การเคลื่อนที่ที่แม่นยำระดับสูงแม้ในสภาพอากาศที่มีแรงลมปั่นป่วน ระบบขับเคลื่อนของ Thunder Falcon มาพร้อมเทคโนโลยีไฮบริดพลาสมาเจ็ตที่ทำให้การเร่งจากศูนย์ถึงความเร็วสูงสุดเป็นไปอย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง ให้พลังงานแบบไม่สะดุดและประหยัดกว่ายานพาหนะประเภทเดียวกันหลายเท่า ระบบนี้ยังช่วยปรับสัดส่วนการใช้พลังงานโดยคำนวณจากน้ำหนักอากาศ ความเร็วลมและการเอียงตัวของยานทำให้ไม่สิ้นเปลืองพลังงานโดยไม่จำเป็น ด้านความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นของโมเดลนี้เช่นกัน Thai Thunder Falcon มาพร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพอัจฉริยะ SkyGuard ที่ช่วยรักษาสมดุลของยานในทุกสภาพอากาศ เทคโนโลยีนี้ใช้เซ็นเซอร์หลายชุดตรวจจับแรงลม อุณหภูมิ ความชื้นระดับความดัน และแรงสั่นสะเทือนเพื่อช่วยปรับค่าการบินแบบเรียลไทม์ทำให้การบินนุ่มนวลแม้บินผ่านพายุหรือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงฉับพลัน ในส่วนของโหมดการบิน Thai Thunder Falcon มีทั้งหมด 3 โหมดที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับสถานการณ์ต่างๆ ได้แก่ Falcon Glide Mode โหมดลอยตัวที่เน้นความเงียบและการลื่นไหลเหมือนเหยี่ยวกำลังล่า เหมาะสำหรับการเดินทางระยะยาวหรือการถ่ายทำมุมกว้าง Thunder Boost Mode โหมดเร่งความเร็วพิเศษที่เทียบเท่ากับการปลดปล่อยพลังสายฟ้า เหมาะสำหรับการข้ามพื้นที่ไกลภายในเวลาอันรวดเร็ว และ Sky Strike Mode โหมดควบคุมพิเศษที่ใช้ในสถานการณ์ที่ต้องการความคล่องตัวสูงหรือการเลี้ยวแบบเฉียบพลัน ภายในห้องโดยสารของ Thunder Falcon ให้บรรยากาศที่ผสมผสานระหว่างความล้ำยุคและความสบายขั้นพรีเมียม คอกพิทถูกตกแต่งด้วยไฟเลดแสงฟ้าอ่อนที่คล้ายประกายสายฟ้า หน้าจอควบคุมเป็นระบบโฮโลกราฟิกแบบลอยตัว มีทั้งข้อมูลการบินความเร็วระดับพลังงานและสภาพอากาศแบบเรียลไทม์ระบบสมองกลประมวลผลร่วมกับผู้ขับช่วยแจ้งเตือนล่วงหน้าเมื่อมีอุปสรรคหรือพื้นที่เสี่ยง พร้อม